สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นการไต่แรงแดงกับคนดูนะครับผม ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปชมกันเลย
เฮียมีตัว ไม่ อยู่ไหนอีกอ่ะ เป็นตัวนี่หว่า
Double kill.
เกือบตายเกือบตาย
พบศัตรูแล้ว Head there.
ด้านบนด้านบน
Triple kill. Quadra kill.
พบศัตรูแล้ว
แม่งเอ้ยมาดิ ลงมาดิ ตาย เฮีย นี่
Dominating.
ไอสัตว์ ยิงทีมพี่เหรอ มันจะมีอีกนะ อยู่นี่อยู่นี่ เอา อยู่ไหนวะ อ้าวกระสุนหมดอะดี
Unstoppable.
แม่งใจเย็นจัดอ่ะ โอ้ย โอ้ยเฮียเฮียเฮียกูตาย ไหนวะ อ๋อแล้วหยิบปืนผิดไอ้เหี้ย หยิบปืนผิด เหี้ยหยิบปืนผิดเมื่อกี้ นี่
Rampage.
อ๋อตายแล้วเหรอ
Killing spree.
ต่อไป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 
ฉันต้องการกล่องยา
ใครอ่ะใครอ่ะเบอร์สามอ่ะมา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 เอาดิ
เยี่ยมเลย
มันไม่บอกให้มาเอาอ่ะ
ฉันต้องการกล่องยา
มาเอามาเอามาเอามีเหรียญอีกวะไม่มีเหรียญแล้วอ่ะใช่ไหมเออไม่มีเหรียญละมีรถมาหรือเปล่าอะไรวะนั่นน่ะใครอยากเล่นด้วยกดติดตามก่อนนะครับ
Need equipment.
มีตัวด้านหน้าตัวหนึ่งมีตัวมามีตัวมาโอ้โหจะแย่งจะแย่งกันยิงทำไมล่ะเฮ้ย
Killing spree.
มากู เอ็ม โฟร์ นี่แหละมานี่อุ้ยเหี้ยอุ้ยกูกะจะอ้าวแล้วเพื่อนลงทำไมล่ะโอ้ยเพื่อนเอ้ยจะจะลงทำไมล่ะตายเรียบร้อยอือหืออ่าแล้วเพื่อนเราเจอไอ้เหี้ยมีสองตัวหลายตัวเลยว่ะไม่ใช่ตัวเดียวแน่นอนมีอีกตัวสวย
Double kill.
ของเสียงก่อนของเสียงก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเฮ้ยลูกซองเหรอลูกสามแล้วด้วย เพื่อนเราเจอใช่ไหม ทำไมกูไม่ช่วยเพื่อนล่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่ตายเหรอ
Triple kill.
สวยสวยสวยเพื่อนสวยดีดีทำดีทำดี โอ้โหเย้ย
ของอยู่
มาดิเพื่อนกูมาแล้วมาดิ อยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนละ อ้าว มันอยู่นี่ไอ้เหี้ย
Quadra kill.
เขามีอีกเหรอ
พบศัตรูแล้ว
เห็นแล้วแล้ว
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋อ
Dominating.
สวย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เรามีอีกนะ ไม่มีอะไรเลยเพื่อนเอ้ย เอา ตายช้าไปนะ โอ้โห เอาระเบิดไป เป้ง โอ้โหไม่ตายด้วย
Unstoppable.
สวย มีตัวมา ตายอีกหนึ่ง
Rampage.
ช่วยด้วย
อ่ะ สวยนะสวยนะ เราขึ้นไปอีกปะหรือว่าอยู่แค่นี้ดี เอาเฮ้ย สวย เอาเถอะไม่น่าจะใช้ได้ไอ้วอ เฮ้ยมีตัวยิง เหลือสองตัว ผมยังไม่เห็นเลย
Unstoppable.
เอ้า โหยกระสุนละแปดสิบ ไหวน่าจะไหวอยู่มั้ย นี่กูมีกระสุน กูมีกระสุนช่วย มันอยู่ไหนวะผมยังไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ย
Head there.
โอเค เยี่ยม เหลือเหลือกี่ตัวเหลือตัวเดียวนี่หว่า บวกเลยไหม โดนโดนโดน เอาดิเอาดิดิผมเจาะไอ้วอลอยู่ โหยังไม่ตายอีกเหรอ ว้าว สวย บวกเท่าไหร่อ่ะสี่สิบเอ็ด